สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมาแล้วครับบ่าวหน่องฝันแล้วก็เลยจะมาเว้าสู่ฟังครับผมความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขสิมาตัวใดหรือความฝันนั้นสิฝันดีหรือฝันแม่นอันนี้บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้ครับแต่บ่าวหน่องฝันบ่าวหน่องก็อยากเอามาบอกสู่ฟังมื้อนี้ก็เป็นวันพระใหญ่เนาะเป็นวันพระใหญ่บ่าวหน่องก็ฝัน ฝันคืนวันมาวันโกนแรงแรงวันโกนมากก็เป็นวันพระเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปขอโชคต่องวดปู่อยู่กระท่อมนะครับเนาะก็จังคอยติดตามเบิ่งว่าเลขฝันของบ่าวหน่องเอ้เลขปู่ของบ่าวที่บ่าวหน่องจุดขอสิเป็นตัวใดต่องวดงวดที่แล้วเขาเก้าสี่บางคนก็ถูกสามตัวบางคนก็ถูกสองตัวครับบ่าวหน่องจุดได้สามสี่เก้าเลขหลวงปู่บางคนก็แปลเลขเป็นแปดสี่เก้าบางคนก็ซื้อซื้อแต่เก้าสี่สี่เก้าก็ว่ากันไปแต่หลายคนก็ได้ทั้งเลขสองตัวได้ก็ได้ทั้งเลขสามตัวเลขหลวงปู่ครับจังใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีเดี๋ยวฝันบ่าวหน่องมื้อนี้บ่าวหน่องก็รอเด้รอฝันว่าเจ้าของสิฝันบ่คือใจใจเฮามันบ่นิ่งบ่าวหน่องก็เลยอันนี้บอกปู่คืนวันพระปู่เอ้ยว่าซั่นลูกคือใจบ่นิ่งแท้ว่าซั่นคันลูกสิฝันให้ลูกฝันในเด้อว่าซั่นบ่าวหน่องก็ฝันเห็นปู่นี่แหละครับฝันอยู่บ้านปู่อยู่บ้านก็มีปู่อยู่กระท่อมก็มีปู่อยู่บ้านนี่สิเป็นองค์ยืนอยู่บ้านบ่าวหน่องนะปู่อยู่บ้านจะเป็นองค์ยืนฝันเห็นปู่ว่าปู่ยืนอยู่ข้างรถข้างรถมอเตอร์ไซค์ของบ่าวหน่องนี่ล่ะแต่ว่ามือหนึ่งมือหนึ่งปู่เพิ่นถือไม้เท้าเพิ่นเอาไม้เท้านี่เคาะรถบ่าวหน่องก็เลยว่าป้านี่บ่เป็นคำอธิษฐานของเฮาที่เฮ็ดให้เฮาฝันเห็นปู่บ่าวหน่องคิดในใจนะในฝันน่ะบ่มีหยังครับปู่แล้วก็ยิ้มแล้วเราก็เอาไม้เท้าน่ะเคาะรถรถมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์บ่าวหน่องรถมอเตอร์ไซค์บ่าวหน่องสิจอดไว้ในบ้านคันคันเวฟสีแดงน่ะบ่าวหน่องก็เลยว่าป้าปู่มาบอกขนาดนี้สิบ่ซื้อก็บ่ได้แล้วบ่าวหน่องก็ไปซื้อลอตเตอรี่มาได้มาชุดหนึ่งเลขทะเบียนรถครับทะเบียนรถบ่าวหน่องเด้อแปดศูนย์สามเจ็ดบ่าวหน่องก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ศูนย์สามเจ็ด ว่าสิหาสี่ตัวมันบ่มี ได้แค่มาแค่สามตัวท้ายก็คือศูนย์สามเจ็ดแล้วบ่าวหน่องก็ซื้อในในแอปไว้นำ สองใบศูนย์สามเจ็ด เพราะว่า บ่าวหน่องก็เคยตามเลขชุดนี้มาอยู่ บ่แม่นว่าบ่เคยตามเคยตามครับเคยซื้อ แล้วก็ซื้อทุกงวดนำ บ่แม่นบ่แม่นว่าซื้อเทื่อเดียวเด้ซื้อทุกงวด เลขทะเบียน รถคันนี้ ศูนย์สามเจ็ด ก็เลยว่า สิลอง ซื้อจนกว่ามันสิออก แล้วก็เจ็ดแปดเก้านี่ก็ยังนำอยู่ หลายคนก็ถามมาว่าเลขบ่าวหน่องซื้อตัวใด เน้นๆที่บ่าวหน่องซื้อเน้นๆเลยก็คือเจ็ดแปดเก้า แล้วก็มาเลขฝันเจ้าของศูนย์สามเจ็ดก็เลยสิไปรอ เลขถูกปู นี่แหละอัดคลิปนี้แล้ว บ่าวหน่องก็สิไป ขอโชคปู มือวันพระเพราะว่า มันมันเป็นวันพระสุดท้ายของ ของของงวด เนี่ยบ่าวหน่องก็สิไป อัน ไปขอปูอายุบ่าวหน่องก็สี่สิบห้าปี มันบ่าวหน่องเกิดวันที่สิบเอ็ด นี่แหละบ่าวหน่องก็ยังมักอยู่เลขสิบเอ็ดบ่าวหน่องยังบ่ถิ่มเด้ บ่าวหน่องก็ซื้อ หนึ่งหนึ่งบ่าวหน่องก็ยังซื้ออยู่ ก็ลองเบิ่งถันมักจังซื้อ เว้าสู่ฟังซื้อว่าบ่าวหน่องซื้อตัวใดเพราะว่าหลายคนถามมาว่าบ่าวหน่องซื้อตัวใดบ่าวหน่องก็ซื้อนี่ล่ะหนึ่งหนึ่งพศเกิดบ่าวหน่องก็ สองสอง ก็ลองเบิ่งเพื่อ เพื่อมักคันบ่มักก็ บ่เป็นหยังผ่านได้ บ่าวหน่องเกิดวันที่สิบเอ็ด เดือนสิบพศสองสอง นี่คือ วันปีเกิดของบ่าวหน่อง แล้วก็ เลขในฝัน เลขทะเบียนรถคือแปดศูนย์สามเจ็ด บ่าวหน่องก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ศูนย์สามเจ็ดได้สองใบซื้อในแอปได้สองใบ เพราะว่ามันมี กดเบิ่งมื้อนั้นมันเหลือสองใบ มื้อฝันน่ะเสามา นี่ละ ก็กดเบิ่ง ก็ได้ได้มาสองใบซื้อในแอป อ่ะก็ลองดูนะครับเด้องวดวันที่สิบหกมีนาหกแปด หลายคนก็ถามหาน้องใบเตย เดี๋ยวถ้าเพิ่นฝันเดี๋ยวว่าน้องสิบอกอีกเทื่อนึงเด้อตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันฝัน มื้อนั้นเพิ่นก็ เว้าอยู่ว่า แปดเก้าแปดเก้านี่ เว้าอยู่บ่เศร้านี่เว้ามาสองสามเทื่อละ แปดเก้าแปดเก้า จักสิเป็นจังใด ก็เดี๋ยวสิเป็นจัง จักสิเป็นตัวใดอีแน่แต่ว่าหังเว้าอยู่บ่เศร้าแปดเก้าแปดเก้า นี่ล่ะ เอาเดี๋ยว เอาชัวร์ๆเดี๋ยวพุ่นละอีกใกล้ๆมือพุ่นละเด้อเพราะว่ารอพุ่นนั้นเพราะว่าเพิ่นไป ช่วงนี้เพิ่นไปนอนอยู่หอ เพิ่นบ่ได้มาบ้านนะ อ่าจังใดก็ขอให้ทุกคน จงโชคดีงวดวันที่สิบหกมีนาหกแปด เดี๋ยว หลังจากนี้เดี๋ยวก็สิไป ขอโชคปู่ เนาะเดี๋ยวจะมาเบิ่งกัน เดี๋ยวตาไค เดี๋ยวเบิ่งก่อน ขอปู่แล้วก่อน จังสิขอตาไคร่ ก็จังค่อยติดตามนะครับเนาะ อ่ะ ฝากเลขของบ่าวหน่องด้วยนะครับเด้อ แปดศูนย์สามเจ็ด ครับ นี่คือทะเบียนรถบ่าวหน่องครับ ฝันคืนวันพระครับ ฝันคืนวันพระ ฝันว่าปู่ไปยืนข้างรถแล้วก็เอาไม้เท้าเคาะรถ แล้วก็เป็นองค์เหมือน เหมือนพระบูชาที่อยู่บ้านบ่าวหน่องเนี่ย ที่ที่แปลกใจหมองนี้ก็คือ เป็น เป็นลักษณะท่ายืน ท่ายิ้ม เหมือนกับพระบูชาที่อยู่บ้านบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ว่าปะ บ่าวหน่องก็เป็นคนหนึ่งอ่ะที่ฝันเห็นปู่ค่อนข้างจะบ่อย แต่บ่าวหน่องบ่ได้มาเว้าสู่ฟัง เพราะว่าหยัง ก็บ่อยาก เดี๋ยวบางคนก็สิว่าโอ้ย คิดไปเอง อีหยังไปเองสินะ เรื่องแบบนี้ถ้าบ่เกิดกับตัวนี่สิบ่ฮู้นะครับ ถ้าคนเฮา ถ้ามันเกิดกับตัวเรา เราถึงจะไปกล้าพูดคนอื่นว่า คิดเอง เออเอง บ่าวหน่องอยู่กับปู่นี่บ่าวหน่องเชื่อนะ ว่าปู่อยู่กับบ่าวหน่องตลอดเวลา หรือผู้ใดที่บูชาตะกรุดหนุนดวงไป บูชาพระหลวงปู่ไป ปู่อยู่กับเฮาตลอดครับ แต่ว่าจะมาให้เห็นในรูปแบบไหน แค่นั้นครับ บาง บางคนก็อาจจะมาในรูปแบบฝัน บางคนก็อาจจะมาใน ในจิตลึกๆของ ของแต่ละคนครับ มันบอกบ่ได้ครับ แล้วบางคนก็อาจจะได้โชคเลย บางคนก็อาจจะยังบ่ทันได้ อิหยังประมาณนี้ บางคนก็ฝันเห็นปู่ บางคนก็บ่ทันฝันเห็นปู่ แต่ว่าผู้เพิ่นบูชาตะกรุดหนุนดวงไปนั่น ส่วนมากเด้อ ร้อยคนสิค้าขายอยู่ประมาณ แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็จะเป็นเอาไว้ในรถ เอาไว้แต่เสี่ยงโชค อิหยังประมาณนี้ อ่ะ ถ้าผู้ใดอยากได้ แอดไลน์นะครับ แอดไลน์อยู่ที่หน้าจอ คิว อาร์ Code อยู่ที่หน้าจอ แอดเข้ามาสอบถามได้ครับ เอาว้าวว่าเป็นหยัง สอบถามได้ บ่าวหน่องก็สิตอบทุกคนครับ บ่าวหน่องตอบ เอฟ ซี ทุกคน ถึงจะบูชาหรือไม่บูชา บ่าวหน่องก็คุยกับทุกคนครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีงวดวันที่ สิบหก มีนา หกแปด แปดศูนย์สามเจ็ด สวัสดีครับ